สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามา ทางช่องนะครับ ก็จะเอาหน่วยล่างนะครับ ไม้ลุ้นไม้เป็นแนวทางกันนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาประมาณ สิบงวดนะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ ก็ บางงวดก็เข้ามาหลักสิบบ้างนะครับ แต่ ส่วนมากจะมาหลักหน่วยนะครับ ผมก็เลยวางไว้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างให้นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูได้นะครับ ห้าตัวก็มาหลักหน่วยหนึ่งตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สูตรนะครับ จะผิดจะถูกก็อยู่ที่สูตรนะครับพี่น้อง ก่อนพี่น้องจะนำตัวเลขไปใช้ก็พิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ก็ลองมาดูครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ลองมาดูครับสูตรนี้ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ที่ไปที่มาสูตรเขาเป็นอย่างไรนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณ จะเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่ง ไหนมา คิดเป็นสูตรให้กับพี่น้องนะครับ ก็ลองมาดูครับงวดแรกที่เขาเดินเข้ามานะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ งวดแรกนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้เลขห้าตัวนะครับ พี่น้อง ได้เลขห้าตัวก็งวดนี้ก็เป็นงวดแรกก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้า สี่นะครับ งวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้หนึ่ง สอง สาม เออ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สาม หกนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่แปด ห้านะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับพี่น้อง แล้วถัดมานะครับได้ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ หกนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ หกนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ ผ่านเป็นงวดที่ ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับพี่น้อง อ่าผ่านเป็นงวดที่ห้าทีครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ผลก็ออกที่แปด เจ็ดนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็ถัดมาได้ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ผลก็ออกอยู่ที่สอง ศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วย ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับพี่น้อง และถัดมานะครับได้เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ หกนะครับ งวดนี้ก็จะมาเดินอยู่ที่หลักสิบนะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ แปดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลก็ออกอยู่ที่เก้า หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่เก้านะครับ แล้วงวดที่สิบได้สาม สอง ห้า หก เจ็ดนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สอง หกนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่สิบก็มาเข้าที่เลขหกเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ได้แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับพี่น้องเห็นครับ ก็ถือว่างวดนี้ไม่มีห้าและก็ไม่มีเลขศูนย์นะครับ ตามสูตร ก็ถือว่าผ่าน หลุดไปนะครับ ถือว่าพลาดไปนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็สิบงวดก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับพี่น้องเห็นครับ แล้วงวดนี้งวดที่สิบสองจะได้ตัวไหนกันครับ งวดนี้งวดที่สิบสองก็จะได้ตัวไหน ให้เขาแก้ตัวนะครับ ว่าเขาจะเดินกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ สิบงวดนะครับ สิบงวดที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ทำย้อนหลังมาหมดนะครับพี่น้อง แต่ว่าเดินหน้าจะเป็นแบบไหนแค่นั้นนะครับ จะ ออกมา ตรงกับ ตัวเลขที่กองฉลากเขาออกหรือเปล่านะครับ เวลาเราทำเดินหน้านะครับ ก็ลองมาดูครับ งวดที่สิบสองนี้ เดินหน้าจะมาหรือเปล่านะครับ เขาจะ กลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับ เห็นไหมครับ งวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับ ก็หลุดไปนะครับ แล้วงวดที่สิบสองนี้จะได้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นก็มา มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับพี่น้อง คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับพี่น้อง สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง โปรดเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเข้าทุกงวดก็ไม่ต้องไปทำอะไรครับ ทำแต่สูตรหวยนี่แหละครับ หาแต่ตัวเลขนี่แหละครับ ก็ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวเลขผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้หน้านี้ให้นะครับ มา มาลุ้นเลยใช้ตำแหน่งไหนครับ นะครับ ผมวางไว้แล้วนะครับพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งนะครับ วันที่ผ่านมาก็ออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองนะครับผมวางไว้ตรงนี้ให้แล้วนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็สองตัวล่างก็ออกห้าศูนย์ใช่ไหมครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับห้าศูนย์ แล้วก็หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หน้าครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งครับ แล้วอันนี้ครั้งที่สองผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง ห้าสองห้านะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ให้นะครับห้าสองห้านะครับ แล้วก็เลขท้าย เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ครั้งที่สองคือตัวนี้ ครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้ ครั้งที่สองคือตัวนี้ห้าหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ พร้อมบวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งเลยนะครับนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับที่มาคิดคำนวณให้หลักร้อยบน หลักหน่วยล่างนะครับ หลักสิบสามตัว หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ท้าย เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็คือ ห้าหนึ่งสองนะครับก็ใช้หลักสิบนะครับหลักสิบบวกกันสามครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับมามาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ อ่า สามแปดยี่สิบสี่ก็วางเลขสี่ไว้นะครับอันนี้ก็สองสองเป็นสี่ก็วางเลขสี่ไว้อันนี้ก็หนึ่งบวกกันสามครั้งก็ เลขสามนะครับมา มาคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้อง มาคำนวณพร้อมกันเลย ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แปดบวกห้า แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับวางเลขสามไว้นะครับ สามบวกสาม ก็ได้หกนะครับ หกบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง งวดนี้นะครับ วางเลขเจ็ดไว้เจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่นะครับเห็นไหมครับ เจ็ดบวกสอง อ่าเจ็ดบวกหนึ่งสิครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับพี่น้อง ก็ได้แปดนะครับ นะครับอันนี้บวกหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดอันนี้บวกสองนะครับสองคงที่นะครับ แปดบวกสองก็จะได้สิบก็วางเลขศูนย์ไว้เป็นตัวเด่นตัวที่สามนะครับ อันนี้ศูนย์ก็บวกหนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้ หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งอีกนะครับตัวบวกคงที่นะครับพี่น้อง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับพี่น้องก็จะได้อยู่ตัวนี้ประมาณนี้นะครับตัวเลขนะครับพี่น้อง นะ ก็ได้เจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ผมก็จะมาวางไว้หน้านี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเดี๋ยวมาทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อการ ผิดพลาดนะครับ สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับพี่น้อง สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับแปดบวกห้าได้สิบสามก็วางเลขสามไว้สามบวกสามได้หกนะครับหกบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้แปดนะครับแปดบวกสองคงที่ก็จะได้สิบก็ได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองก็จะได้ตัวเลขห้าตัวนะครับ ตัวเลขห้าตัวได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับพี่น้อง ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่ง สองห้า จะมาตัวไหนกันพี่น้อง พี่น้องชื่นชอบตัวไหนนะครับจะเป็นหลักหน่วยหรือว่าจะมาเป็นหลักสิบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นอยู่ที่หลักหน่วยนะครับพี่น้องห้าตัวนี้นะครับ เน้นอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ว่าเขาจะกลับ เดินเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับหน่วยล่างนะครับนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับสิบงวดรวดนะครับ แล้วก็มาสะดุดนะครับพลาดงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้เองนะครับนะครับ งวดนี้นะครับที่ออกห้าศูนย์นะครับพลาดไปนะครับแล้วงวดนี้ก็เขาจะเดินกลับเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ นะครับ เน้นเป็นหลักหน่วยนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับจะมาตัวไหนกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็น มองไปทางกว้างขึ้นนะครับ ก็ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์กันออกไปนะครับขอให้ถูกรางวัลกันทุกๆงวดนะครับขอให้เป็นผู้โชคดี ตลอดไปนะครับ ไม่ว่าถูกรางวัลเล็กรางวัลน้อยก็ขอให้ถูกนะครับ แล้วท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับ ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับหรือว่ากรุณา กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับไปถึงบ้านเลยนะครับพี่น้องเตรียมไปถึงบ้านเลยครับถ้าออกคลิปใหม่ๆมานะครับก็จะกิ้งเข้าไปหาเลยนะครับแจ้งเตือนเข้าไปหานะครับ พี่น้องก็กดเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเป็นสูตรใหม่หรือว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรไหนที่น่าติดตามก็ลองแคปไว้นะครับ สูตรไหนไม่ชอบไม่อะไรก็เลื่อนผ่านกันไปก็มีแค่นี้นะครับ สูตรทุกสูตรผมก็เอามาให้เป็นแนวทางล้วนๆนะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าตัวนั้นตัวนี้จะมาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เพียงเป็นแนวทางให้นะครับว่า น่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็เพื่อมาเป็นแนวทางให้กันและกันนะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองเอาไปใช้ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับสูตรก็ไม่ได้เสียนะครับผมก็มาทำเป็นแนวทางให้ ฟรีล้วนๆเลยนะครับไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้เฮงๆปังๆขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมหรือว่าได้เข้ามาติดตามช่องไทย พารวยนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอเฮงๆปังๆกันนะครับทุกๆท่านนะที่ได้เข้ามารับชมนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ